มื้อนี้มาตามน้องแอนเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกแล้วเพิ่นหันหลังเนาะค่ะ63เข้าเต็มๆเข้าตัวตรงๆสุดยอดอีหลีเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาบอกอีกแล้วน้องแอนเนาะค่ะ เพิ่นมาย้ำ2 คืนซ้อนแม่พรว่า จะเป็นตัวใดไปตามแม่พรเรา ให้ฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่พรครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าววันนี้มาเลยกับแม่ตุ๋ยเนาะ
ค่ะ
มาตามในทางเลขลูกสาว แม่พรนะเด้อหรือน้องแอนเฮาเนาะนะครับ น้องวาลิสลา
นาริสลา
นาลิสลาเนาะ ชิมโพคังนะครับ FC ผู้ใดมีโชคนำเพิ่นอยากทำบุญให้เพิ่นก็ สามารถใส่บาตรให้เพิ่นได้นาลิสลา
สิโพค่ะ
ชิมโพคังเด้อนะครับ งวดวันเพิ่นบอกเลขตัวเดียวหางเดียวเนาะ นะครับเลขตัวเดียวหางเดียวเด้องวดก่อนนะครับ ให้63ตัวเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
ทางเฮาก็เลยว่าเอาศูนย์ใส่เป็น063เนาะกัน93ซ้ำนี้เด้อนะครับน้องแอนหันหลังให้บอกคักบอกแน่เขาคักเขาแน่มาเลือกก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่า
ค่ะ
เคยมีคู่ฝันว่าหันหลังเราบอกเลขเข้านะครับ
ค่ะ
มาเลยบอกว่าซื้อให้ได้อย่าว่าบ่ซื้อนะครับแม่นอีหลีเนาะ
เข้าแบบ
ตรงโตเลยเต็ม
บ่ต้องกลับเนาะ เข้าแบบบ่ต้องกลับ
โพดแล้วเนาะนะน้องแอนเนาะ ก็มีเขามีรุ่นพี่น้องเอ้ยนะครับ เขาก็ตามเรื่อยๆผู้มักก็ซื้อนะครับน้องเนาะ น้องเพิ่นก็บ่หวังหยังดอกก็อยากได้บุญเพิ่นว่า หนูจะได้ไปหาแม่นๆมาให้แม่อย่าซอยแม่แม่ลำบากหลายเนาะ เลี้ยงหลานได้คนก่อนแม่พร
สี่ห้าคนไปที่หาคนไปแล้วผู้หนึ่งเหลือสี่
เดี๋ยวสิหมายถึงว่าไปอยู่นำปืนบ่
ไปอยู่นำเหมือนทางแม่เขาผู้หนึ่งไปเรียนอยู่บุญเมธนั่นล่ะ
ครับว่าไงเดี๋ยวนี้เลี้ยงหลานนี่4 คน
ค่ะ
นะครับโอ้ลำบากเนาะเลี้ยงหลาน4 คนสามีก็เฮ็ดไร่สวนเนาะ
เพิ่นก็เฮ็ด
ก็ได้บ่แน่นอนเนาะนะครับก็สิมีแต่แม่พรเป็นหลัก เฮ็ดงาน เกี่ยวกับทางโรงเรียนก็ลำบากเติบอยู่
จ้ะ
แต่ลบหน้าลบหลังเนาะเรื่องเลี้ยงหลาน4 คน นะครับหมอเลยก็อยากว่าเป็นสะพานบุญให้เพิ่นนี่แหละนะครับเพื่อว่า เพิ่นจะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะครับเนาะ ถึงมาเพิ่นก็ทำบุญให้หลานใส่บาตรให้ลูกให้เต้านี่เนาะ
เนี่ยว่าจะไปวัดนั่น
นะครับเอาพี่น้อง FC เด้อนะครับไว้โชคมัน นำแม่พรนะครับหรือผู้ใดมีโชคนำก็
อ่ะปิดแน่ล่ะปิดแน่เร็ว
อยากให้กำลังใจเพิ่นก็โทรมาเด้อนะครับ061 673 7278 LINE ID 5171555นะครับ
ค่ะเบอร์โทรแม่ตุ๋ยก็ 0650903848 ID LINE ก็194888เอเล็กเด้อค่ะสามารถติดต่อมาได้ผู้ใดอยาก
ปิดจะเข้า
ให้กำลังใจแม่พรเนาะ โทษนะคะ
อืม
นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็มี FC นะครับเพิ่นมอบน้ำใจมาบ้านเนาะ ฝากคะแนนมาให้เนาะ ว่างการแล้วล่ะอันนี้มื้อนึงนะให้กำลังใจเพิ่น
จ้ะ
ผู้เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันเฮามา โอ้ย FC จากหนองคายมั้งจำบ่ผิดเนาะ 3,000 คะแนนนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับแม่พรขอบคุณเพิ่นเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ครับ ดื้อบ่เหลี่ยมนั่นมา
เดี๋ยวสิมาเขียนไว้
เอาไม่ละไม้สิ นะครับแล้วขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเนาะที่มานำจิตนำใจให้แม่พรเนาะนะครับ เพิ่นก็สิแบ่ง ซื้อแนวใส่บาตรให้น้องนำนะครับแล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพิ่นละหลานหลาย
อืม
ได้ยินว่าน้องก็มาบอกแล้วเนาะ มาบอกตรงว่านเพิ่นละแต่ว่าว่านเพิ่นบ่บอกเพิ่นเอาลาวก่อน
จ้ะ
ก็เลยตั้งใจกับแม่ตุ้ยว่าสิมาเอาไทยมื้อนี้เพื่อพี่น้องหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้ยินว่าเพิ่นมาย้ำถึงสองเที่ยพันเดียวเนี่ย ย้ำสองคืนซ้อนมาแม่
จ้ะ
นะ
ให้แม่บอกแห้งๆหน่อยเด้อเพราะว่าพี่น้องได้ยิน
เอาขึ้นแรกว่านนี่มาบอก57ตัวเดียว
มาบอกให้เจ็ดเลยเพิ่นมาได้จังได
จ้ะ เสื้อโลด57ก็มาอันบอกนี่ล่ะขึ้นมาแล้วก็มาบอกว่าเสื้อโลด57วางเสีย แล้วก็ไปจ้ะจ้ะ
มื้อวานน่ะ ตัวเดียวเลย บ่ละหันหลังคือเก่าบ่
บ่แต่ว่ายิ้มอยู่
ยิ้มมันว่าเที่ยวเนี่ย
ค่ะก็ว่าเสื้อโลด57จ้ะ
เออเดี๋ยวๆหมอเลยฟังเว้าเนี่ยได้ยินว่าหนูคนคิงดูสั้นเศร้าซะวัน ที่เพิ่นบอกว่าไม่ยิ้มบอกแม่ว่าแม่เดี๋ยวแม่ก็ได้ตังค์อะเด้อ
เออเดี๋ยวแม่ก็ได้ตังค์เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะเดี๋ยวแม่ก็ได้ตังค์ แค่นั้นล่ะยังยิ้มเดี๋ยวก็ได้ตังค์ดอก
เดี๋ยวก็ได้ตังค์ หมอรวยก็บ่ได้โทรบอกแม่พรเลยเด้
สิมีคนเอามาให้เพิ่นว่า
ค่ะ
บ่ทันได้บอกเดะเนาะ
หมอรวยท่านบอกแม่พรอยู่
เดี๋ยวก็ได้ตังค์ดอกว่า
บ่ทันรู้เนาะเพิ่นรู้จักกัน
ไปตุ้ยก็บ่รู้มีไผรู้เลยว่าได้เงิน
แต่ว่าอันมื้อคืนนี่ฝันว่าอันฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ก็เลยไปบอกให้คุณตุ๋ยฟังว่าโอ๊ยมื้อคืนมื้อวานนี่ฝันว่าข้อยคนเอาเงินมาให้ข้อย300
อา
เออ
อือทัน
ได้ 3,000อีหลีเนาะ
ฝันความฝันเออแต่บัดนี
ก็ได้ 3,000คะแนนดี้
ก็เลยฝันอีกว่า อันมื้อวานนี่ก็ว่าอั่นเดี๋ยวก็ได้ตังค์ดอกก็ยิ้ม
อืม
ซื้ออั่นงวดใหม่แหน่เด้ออั่น57ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
ก็บอกส่ำนี้ล่ะ
ครับ
57แต่ว่าเมื่อคืนมาบอกอีกว่าเอา1ใส่ข้างหน้าก็ได้ว่าซั้นว่า
โอ
เป็น157
้ มื้อวานนี่มาบอกให้เจ็ดตัวเดียว
จ้ะ
มื้อนี้มาบอกเอาหนึ่งมาใส่ข้างหน้า
เอาหนึ่ง ใส่เอาหนึ่งใส่
เป็น 157
จ้ะ
เอาฟังดีเด้อพี่น้องเนาะนะครับ
157
สำหรับน้องแอนเนาะ โอ้งวดนี้เนาะนี่ตัวอย่าลืมเลยเจ้าว่าเนี่ย
เออคัน บอกอันเราซื้อไว้มันจั่งสิวันฮอดมื้อมามันลืมเดะ
บ่ มันโดนโพดเนาะ
มันโดนลืม
มันโดนซั่วว่าเลขสิออกอะ
บาดก็มื้อใกล้ๆสิออกก็จั่งมาย้ำให้
อืม
อัน ไอ้
มันจั่งสิบ่ลืม
เบิ่งเออ
ให้แม่พรน่ะสมมุติว่าน้องมาย้ำแม่ ติดต่อไปนี่ก็พิมพ์ข้อความมาหมอรวยก็ได้
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวหมอรวยเว้ากับแม่ตุ้ยก็ได้
จ้ะได้
คืองวดวันเพิ่นมาย้ำโค้งสุดท้ายแม่นบ่
จ้ะ
งวด3โมงหั่นน่ะ
จ้ะมาย้ำอีกอยู่คืนสุดท้ายก็มาบอกจ้ะ
คืนสุดท้ายเลย
ก็ว่าให้แม่ไปซื้อ อันตัวเดียวนี่ล่ะ
บอก1,000เลย
บ่อันนี้แม่ว่าสิไปเออแม่สิไปซื้ออยู่ดอก1,000แต่ว่ามันซื้อบ่ได้มันยากมื้อนั้นเนาะ
โอ้ อืม
คันแม่นนั้นไปซื้อว่าก็ทุ่มเลยแหล้ว
แม่พรก็
แต่ว่า เทิงมันก็เป็นหนี้อันเก่าอยู่เนาะเราก็เลยซื้อบ่ได้
เขาเลยบ่ให้เซ็น
แม่น
แม่พรก็ติดต่อมาเลยบ่ได้ลืมโทรศัพท์อยู่เรือน
แม่นเอาชาร์จไว้นี่แล้วก็ไปส่งยายส่งหยังกลับมาก็ โอ๊ยเลยบ่ได้ดวงบ่มีบุญอยู่แต่ว่าดวงบ่มีเนาะ
เสียดายเนาะ
คือว่าไงมื้อสุดท้ายน้องแอนมาย้ำแม่เด้อมื้อ63น่ะ
อืมว่า ค่ะ
63เล่น 63 ตัวเดียวเลยวาง
บอกว่าตัวเดียวเด้อแม่ ตัวเดียวเด้อนะแม่ว่าซี่เห็นบ่
ตัวเดียวเลย
โอ้ยบ่ละคนคิงลูก
63ที่แรกเพิ่นว่า63ล่างแม่นบ่
อืม
ที่แรกบาดนี้ บ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว63บนอย่างเดียว
อืม
บ่ต้องกลับ
มาบอกบนพร้อม
บนอย่างเดียว
บ่ต้องกลับ
ไม่ตุ้ย คนขี้ลูก
บ่ต้องกลับพร้อม
เอาก็ยังว่าบ่ต้องกลับบ่ต้องกลับ
อืม พวด
บัดนี้ยามหันมาเฮาลืมแหมหันบันยำมื้อนั้น
63 อย่างเดียว แต่ว่าคันสิเล่นเล่นโลดศูนย์ข้างล่างเว้าจั่ง
ได้เงินหลาย
อืม
ซี้เลยเออ
เอาล่างมันออก
ข้างล่างมีศูนย์
นี่ล่ะแม่ ผมอยากได้แบบนี้ล่ะอยากให้แม่ย้ำให้ FC จังซี่ล่ะ
บาดนี้คันแม่นได้ย้ำเนาะโอ้ย
ที่จะสิมั่นใจ
FC รวยเลย
อืมแม่น
เอาเด้อแม่มื้อหลังให้แม่ติดต่อหมารวยบ่ได้ลิหมารวยบ่มาในนี้นี่
โตเลยเนาะ
บ่โทรก็ได้พิมพ์ก็ได้
เว้าเอาเองก็ได้
ให้โทรให้ว่างก็โทร
จ้ะ
ให้บ่ว่างก็พิมพ์
จ้ะ
เพราะว่า FC ก็อยากได้ยินเสียงแม่คือกัน
อืม
เนาะ เออหรือว่าแม่โทรบ่ได้พร้อมพิมพ์เลยเหรอ
เออ
หมอรวยน้องแอนมาย้ำตัวนี้จังซี่ก็ได้
โอเค
บอกให้เอาตัวเดียวศูนย์ล่างจังซี่ก็ได้
แต่ว่าข่อยก็สิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่
เอา เว้า FC ชื่นใจได้แม่มื้อวานเพิ่นมาบอกตัวใด
57ตัวเดียว
มื้อนี้มาบอก
เอาหนึ่งใส่เด้อเป็นห้าเป็น157
ครับเอาตามนี้เด้อนะครับมาแล้วน้องแอน
แต่ว่าเพิ่นบอกสองตัวเมื่อวานก่อน 57
ครับผมครับแม่ เจ็ดตัวเดียวแขนๆเด้อนะครับวันนี้
ก็คือมาบอกกัน มันบอกแต่เนิ่นนะเพิ่นเนาะ
อืม
หกเออ63
ลืม
63นี่ต่องวดเนาะไผสิไปอันนี้เนาะ
ก็เริ่มเนาะ
คันได้ย้ำนั่นได้เงินคักแล้ว
เออ
ย้ำได้ดีแม่
แม่น
นะครับ
คนก็ลืม
คือได้ยินข่าวว่าลูกเว้าอยู่ แม่หนูจะพาเอาเงินแสนเนี่ย
เออ
แม่นบ่
ก็นี่เด้รถนี่เด้
อืมเพิ่นว่าถามรถมาเออ
เออเพิ่นบอกเออ
FC ถามได้หลายเด้ซะเลย
ท่านมาท่านมารอก่อนรอก่อน
อืม FC ถามหลายเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
อ่ะ
เอาอันมื้ออันไปเบิ่งดวง รถคันนี้นะสิพาลงหลายเที่ยแล้วเด้
อืม
ก็บ่ลงแบบว่าแม่ย่านางดีคักเพิ่นว่า
อืม
อืม
แม่ย่านางเจ้าอยู่รถเจ้าดีคัก
ก็คือต้อง
ขนาดข่อยหลับในแหมข่อยไปเติมแก๊สมื้อนั้นข่อยหลับใน
หลับในแม่หลับใน
มอไซค์เนี่ย
มอไซค์หลับใน
แม่เออข่อยหลับในแบบข่อยเมื่อยหลายมื้อนั้น
ไอ้เราเมื่อยเราหลับใน
ข่อยหลับในข่อยพายายแววลงคลองแหมข่อยอันนั้นมาแต่ใดวะ
เออ
อื
<laughs>
ม
สิหลับในหลายเที่ยได้ขี่รถ
อืม
เว้ยมันเห็นงานหลายเนาะ
แม่นมันเฮ็ดงานมันเมื่อย
มันสิบูบกัน
ขี่แต่รถเนาะมื้อนั้นแหมเทิงไปส่งยายเทิงไปอั่นเติมแก๊สเทิงไปสิพายายแววลงคลองอยู่มื้อนั้น
<laughs> แล้วบ่ฮ้องปานนี้ <laughs>
บ่ฮ้องดอกแต่ว่ามันมีสติอยู่นั่นนะ
เพราะมันนั่นอยู่
เดี๋ยวสิว่าฟังเนาะเรื่องนี้เนาะ ครั้งแรกๆเลยแม่น้องแอนบอกว่าแม่ รถคันนี้มาแม่ทุ่มเลยนะ
อืมแม่น
อืมโดนเติบ
มันบ่ทันได้มาเนาะ
แม่นบัดมือบ่โดนมาหันนี่แม่มาฝันว่าแม่นางบอกว่า ให้ทุ่มคันนี้กันอีก
ให้ทุ่ม
แม่นางก็มาฝันกับแม่นางบอก
จ้ะ
<laughs> บอกคนชิงลุก
แต่ว่ามันบ่ทันมาเราก็ต้องรอก่อนแต่ว่าคิดว่าสิมาอยู่ดอกนะ
FC ถามคักๆแม่
เทิ งเดี๋ยว ถ้าเดือนมีนาเนาะวันเกิด ข่อยวันที่12เนาะ ถ้าเบิ่งเด้อก็แม่นเด้ถ้าเบิ่งเด้อ
ส่วนนี้แม่นในวันนั้น
แม่นเดือนมีนานี่มันสิมีโชค
หมายถึงว่ามายามใดคือซื้อเลยตรงกับงวดใดก็สร้างมันบ่
แม่น
คิดว่า
เออคันมาเกิดคันมาออก
ทะเบียนรถน่ะ
ตรงป้ายทะเบียนวันเกิดเจ้าของแม่แฮ่งสิคักอยู่เดะเนาะ
เออ
เกิดวันที่12มีนา
เอาเรื่องแม่พรเนาะ พี่น้อง
แต่ว่ารอก่อนรอก่อน
จอบดีทะเบียนรถคันนี้นะ มองไงทั้งน้องแอนทั้งแม่นะมาบอก
จ้ะ
ทั้งหมอดู
หมอดูทักสองคนแล้ว อันไปบ้านนั่นพุทธลือมื้อนั้นไปหาปู่เพิ่นเป็นหมอดูเพิ่นเป็นหยังดอกเพิ่นเลยทักว่าป๊าดแม่ย่านางมันคือคุ้มครองดีแท้ว่าซั่นว่า
อ่าถึง เนาะ
รถคันนี้ดีเด้
ซาเล้งเนาะ เห็นได้ครับซาเล้งราคาแดงนะ
คัน
ราคา
แดงๆ
แต่ว่าบ่ทันได้ได้ป้ายทะเบียนมา
แดงเนี่ยครับ ท่านได้ทะเบียนเนาะ เพิ่นก็เริ่มจ่อเขาได้เริ่มฟันเขี้ยวดูแล้วใกล้บ้านแล้วเนาะ
แม่น
ทาพี่น้อง
เว้ยคันมาเราทุ่มเลย
ทุ่มแล้ว FC ก็จอบเด้อพี่น้องเด้อ
รวยโลดเรา
ให้มาเมื่อไรมาเลยลงทันทีเนาะ
จ้ะ
เออ FC บ่ต้องห่วงนะแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้น้องแอนมาหักแล้วนะครับ157 เน้น 57เนาะ
แต่ว่าอั่น ให้เล่น57นี่
เป็นหลัก
บอกทุ่มอยู่เดะ
แต่เป็นหลักเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวให้มั่นใจก่อนจั่งสิบอก
ครับ
อีกเพราะว่าได้มาอีหลี
พี่น้องไอ้คิดว่าลืมเนี่ย เฮ็ดขอความแจ้งเตือนไว้เลย57มา
อา
ลืม
มันสิลืมของน้องแอนมันคือหรือว่าสั่งก็ซื้อไว้ลอตเตอรี่
แม่น แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อั่นหันหลังให้เดะบ่ได้เครียดเดะ
เออบ่ได้เครียดมีแต่ยิ้ม
งวดว่างหั้นเครียดเนาะ
เงินเครียดหันหลังของเว้าเครียด
อือ แม่นแต่ว่ามานี่คือบ่ได้มาแบบเครียดเดะ
เงินแต่ว่าอัน
แต่ว่าบอกแค่สองตัว
เงินแต่ว่าอันผมบ่ได้บอกไผแม่ว่าแม่พรได้เด้ เพราะว่ามื้อนั้นผมไปเฮ็ดบุญรายวันพ่อของมื้อเพิ่นโอนมา3,000นั่นน่ะ
อืม
บ่ได้โทรบอกแม่ตุ้ยตุ้ยก็บ่อยากเนาะ
ค่ะ
มีไผฮู้เด้
อืม
น้องแอนเพิ่นรู้ล่วงหน้า
ฮู้เลยบอกว่าแม่
เอาก็รู้
ว่าแม่จะได้เงิน
มีคนเอาเงินมาให้
เดี๋ยวก็ได้เงินดอกเดี๋ยวมีคนเอาเงินมาให้ดอก
เฮ้ยน่ะน้องแอนแน่นอนเลย
ที่เด็ด
ขึ้นมาก็มายิ้มเป
ยิ้มเนาะน้องแอนเนาะ
ยๆ โอ๊ย อันอย่ามาตั๋วเถาะอันเอ้ย
เอาเบิ่งก็เด้ นะครับงวดนี้น้องแอนให้หาเจ็ดมื้อวานเนาะครับ
ค่ะ
คือวันหยัง วันอังคาร
ค่ะ
มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันพฤหัส
พฤหัส
พฤหัส
โอ้แสดงว่าก่อน เป็นวันจันทร์เนี่ยเนาะ
วันนั้นวันจันทร์เพิ่นบอกวันจันทร์
มื้อใดเพิ่นบอก 57 วันจันทร์
ค่ะ
57มาบอกว่าวันอังคาร
มื้อนี้เด้วันพฤหัสเออวันพุธเออ
ขึ้นวันพุธขึ้นวันพุธเนี่ย ขึ้นวันพุธเนี่ยมาบอก 157แสดงว่าเพิ่นบอกสองมื้อซ้อน
จ้ะ
แม่นบ่สองมื้อซ้อนบ่
จ้ะมาบอกแล้ว
สองมื้อซ้อนบอกเลขตัวเก่า
มาย้ำ
จ้ะ
ย้ำสองมื้อซ้อน
ย้ำสองมื้อ
แต่ว่าเพิ่มเติมแค่หนึ่งมาตัวหน้า
จ้ะ
นะครับพี่น้องก็พิจารณาดีๆเด้อนะครับ บ่เลยบ่อยากให้ลืมเด้อนะครับจดไว้เขียนไว้นะครับติดไว้ข้างฝารถ
หมายถึงว่างวดวังหันบ่นั่นเพิ่นเลยย้ำสองเที่ยเลยติ
เนาะ
ไม่แต่ว่าคล้ายๆว่า
สองมื้อซ้อนไหม
มันต่องวดโพดเนาะมัน
ลืม
มาบอก
มันลืมไป
โอ๊ยมาบอกต่องวดมันโดนเนาะ
ส่วนเลขสิออก
อืม
ก็ดี
โดน
ดีอยู่แต่ว่าเฮา
แต่ว่าบัดมื้อหวยออกเป็นหยังคือมาย้ำอีกเป็นหยังคือบ่เฮาคือบ่อั่น
บ่ได้กัน
บ่ได้ไปหากันจั่งซี้แหมปกติมันก็เออ
มันบ่ได้ถ่ายลงเนาะ
บ่แม่นว่ามาเด้อครับมันมาเด้เมื่อที่ขี่รถมานี่แหละมาส่องแม่พรมาอยู่
ติ
บ่เห็นมาอยู่เดะ
โอ้
มาอยู่
เอาติ
กันนี้จากนี้เขียวปั๊บก็ฟ้ามันนี่ปึ๊บหล่นนะ
เอ้ ข้อยฟ้าวมื้อนั้นข้อยไปแต่เช้าๆ
อืมแต่เช้าอีหลีเมื่อน่ะ
แม่น
น้องแม่ตุ๋ยเนาะเฮามาเช้าๆอยู่เด้เนาะ7 โมงนี่ล่ะ
แม่น
โอ้ยคันแม่นนั่นเนาะแอดมิ
เฮามา
คันได้ย้ำเนาะ
นคือสิได้หลายคัก
7 โมงเด้อเพราะว่าถ้าไปเดี๋ยวปุ๊บบ่ฮอดมานั่งบ่บอกเด้อมาแม่ตุ๋ยมามามาว่าซั่นดึงแม่ตุ๋ยมาเลย
เพิ่น ค่ะค่ะ คัน คันอันได้ย้ำ FC ก็สิมั่นใจเขาเจ้าก็สิได้ซื้อบักคักเนาะ
โอ้ แม่น
โอ้ย
ได้
แม่นแม่น
ได้คักหั้นล่ะเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าอั่นข้อยก็อั่นลืมโทรศัพท์ข้อยว่าสิโทรปกติคันข้อยบ่ลืมโทรศัพท์ข้อยโทรไปหาหมู่เจ้าแล้ว
แม่นแม่นพิมพ์ก็ได้แม่ให้เบิดวิธีนี้พิมพ์มาพอบ่ต้องบอกก็ได้
เออ แม่น บ่ต้องอั่นว่าพิมพ์แต่ว่าข้อยโทรหาหมู่เจ้าอยู่แล้วเพราะว่าข้อยลืมโทรศัพท์อยู่เรือน
อืม ครับ ครับครับเอาเนาะ
จ้ะ
ให้ FC ชมมานำเนาะให้ได้เงินแสนคือน้องแอนบอกเนาะคือแม่ย่านางบอกเด้อนะครับพี่น้อง
ค่ะ
FC ตามดีๆทะเบียนรถกับน้องแอนนี่ล่ะนะครับ
จ้ะ
จังได้ก็ได้กันนะขอให้ FC มีโชคนำน้องแอนอีกครั้งเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณแม่พรหลายสวัสดีครับ
สาธุขอให้ได้ต่องวดเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุสาธุ
จ้ะ